ผมมีการไหว้เจ้าที่นะครับ แบบหนึ่งหรือว่าไม่ต้องแบบ first flight นะครับล้อโต1.7 เมตรนะฮะ ไปซ้ายขวาถูกต้องเนาะ นะครับ up เลยขึ้นเลย ไปแล้วครับ เลี้ยวมาก่อนน่าจะมีซ้ายนิดนึงหรือไม่ต้องเลย
ขึ้นไปก่อน หนักหัว
หนักหัวใช่ไหม ไม่เป็นไร
aileron น่าจะตรงอยู่
aileron ตรงใช่ไหม trim up ใช่ไหมตกลง
แป๊บนึง trim up
ลองดูลองกันไปก่อน สวยฮะ รอบแรกก็ roll ผ่านครับ บ้าบอมากครับ
ยังไม่ trim เลย
first flight ยังไม่ได้ trim เลยครับ roll ผ่านเลยครับ
อาการ
บ้าหรือเปล่าเนี่ยยังไม่
เชื่อง
บินต่ำเลยอ่ะ
นี้อยู่กับโกลเด้นครับ
โอ้โห
aileron โอเคซ้ายนิดนึง
นี่ฮะ
ทีหนึ่ง อันนี้ aileron เหรอ ทีหนึ่งนะทีหนึ่งนะ
aileron ใช่
ใกล้ๆมือที่สุดอะ พอ
มี up ใช่ไหม
trim up
up ใช่ไหมโอเคทีม เอามือซ้ายมาก็ได้อัดคันเร่งขึ้นหน่อย โค้งมา
จะโลผ่านนะครับ เดี๋ยวขอ trim up ก่อน
trim up ยัง up ได้ยัง up ได้นิดเดียวขึ้นแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม
โอเค
จะ roll เลยเหรอยังไม่ set flap เหรอ
ไม่รู้ รู้ก่อน
Roll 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 อยาก roll ก็ roll อ่ะ first flight roll เลยนะครับ first flight แล้วก็ roll พานนะครับ อันนี้ flap ยังไม่เปิดนะครับแทบจะดับเครื่องดูผีบ้าไปแล้ว ใจเย็นครับใจเย็นนักบิน โอ้
ละเอียดเลยไหม
อย่าใจเย็น ยังเซตอะไรไม่หมดใจเย็นนะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งดูดิ
ลอง flap หนึ่งดู
สูงๆก่อน
โอเคแค่นั้นพอโอเคตรงมาตรง aileron ตรงแป๊บ
เหิน
เหินใช่ไหม
อุ้ยเหินเยอะ
ถ้าเหินเยอะลองเบาคันเร่งไงได้ไหม เห็นไหมวะ ถ่ายไม่เห็นแล้วกู
15% กำลังดี ผ่านดูครับ
Roll ผ่าน flap หนึ่งได้ไหมเบาๆอ่ะ อันนี้ flap ยัง
แบบแล้ว ถ้าไฟขาวกระพริบแสดงว่าแฟบหนึ่ง
อ๋อ อย่างนี้คันเร่งโอเคไหมกับ flap หนึ่ง โอ้โห สวยงามฮะ สวยงามนะครับท่านผู้ชมดูครับ โอ้โหล้อแตะพื้นครับ สวยงาม
ก่อน นายเอ็ด
นายเอกครับนายเอ็ดดูนายเอ็ดนายเอ็ดนายเอ็ดอย่าเพิ่งโอ้ย
เดี๋ยว ผมไม่ชิน
นายเอ็ดอย่างเดียวครับ
โลพาดครับ
โลพาดอีกแล้ว โลอย่างเดียวครับ ล้อโตโลอย่างเดียวล้อโตต้องโลฮะ
test ล้อ test ล้อ test ล้อ
มีเครื่องหน่อยมีเครื่องลงได้เลยเนี่ย แบบนี้แหละถ้ามีเครื่องอย่างนี้ลงได้เลย
เดี๋ยวแฟบหนึ่งลงดีกว่า กี้เปิดแฟบต่ำไป
คือมีเครื่องเลี้ยงมา เดี๋ยวมันจะเด้ง
ลงทางไหนดี
ทางนี้แหละ ได้หมด landing นะครับ มีเครื่องด้วย อย่าปล่อยให้มันเครื่องหมด เพราะล้อมันหนัก มาเลยมาเลยมาเลยมีเครื่องอีกมามีเครื่องมา 10% ไปอัดไป
ปิดแฟบดีกว่า
ปิดแฟบดีกว่าใช่เดี๋ยวค่อยเซตแฟบใหม่
โอเค เดี๋ยวลงฝั่งนี้ดีกว่า วนอีกรอบ
มีเครื่องแต่ไม่มีแฟบเดี๋ยวแฟบค่อยเซตเอาลงมาเลย มีเครื่อง 10% อะแบบ touch and go เมื่อกี้แบบ low ผ่านเมื่อกี้ มีเครื่องเลย มีเครื่องมาแล้วปล่อยมันลง มีเครื่องมาปล่อยเลยไม่ต้อง up ไม่ต้อง up เครื่องมาเครื่องมาไหลมามีเครื่องพอ การเอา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  สวยงาม
โอ้ยเชื่องเกิน
เชื่อเป็นโกลเด้นเลยฮะ
ต้องซ้อมลงบ่อยๆก่อน
ถูกต้องต้องมีเครื่องแต่ต้อง
ใช่
set elevator อีกนิดนึง
มัน
มีคันเร่งประมาณสัก 20-30 ลมมันจะ
10ไม่พอ
เพราะว่า
ลำใหญ่มาก
ล้อมันนุ่มพอมันโดนพื้นมันเด้งทันทีถ้าไม่มีเครื่องนะ เรียบร้อยครับผ่านครับ
ดูให้5 นาทีก่อนเหลืออะไร
landing